ไปเล่เกี่ยวกับเรื่องขยะนี่เลยครับสิ่งแวดล้อมนี่ ทุกเกือบจะทุกปีเลย ถึงไปเล่เราเรื่องก็ต้องเล่เรานี้ด้วยเพราะว่าตั้งกลุ่มไล่ไป ในบุญรอดหมายถึงสถานขึ้นบ้านที่บอกว่าใครที่ลงทุนกับครู แรงครูเนาะใครลงทุนกับผม ข้าวมาในไร่นี้แหละรักสิ่งแวดล้อมสมัครเข้ามา63คน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนรุ่นเดียวกันนายกที่เนี่ยลูกศิษย์ผมเบ้ครับ เคยสอนอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับสอนอยู่หมอที่เนี่ยถึงลูกศิษย์แถวนี้มากับครูตั้มกับเราก็ให้ความร่วมมือสมัครเข้ามา63คน ชวนกันมาคนอื่นมั่งพอ63คนเสร็จเราไปถึงขายที่สื่อ เราไปถึงสื่อกำหนดอะไรต่างๆหมดแบบฟอร์มอะไรผมผิด แล้วก็ มา13คนฝนตกแรกจำได้เยอะ พาไปส่งเทนาวีรถกระบะคันหนึ่งไม่มีเพีย ได้500 บาท ที่ไปรถไม้ไปหนู หยุดไปเสีย3 เดือน เพราะว่าโควิด นะครับมาเริ่มไหมมกราปี5มา13คนลาววันที่18ผมไม่แรงเลยก่อน ผมไม่แรงเลยว่ากี่เดือนกี่เป็นนี่ แรงกันที่มาก็เดี๋ยวผมมาเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันเรื่อง ผมยุ่งนู่นนี่นั่นนี่เนาะ พอมาเดือนที่2เพิ่มขึ้นที่เดือนที่3เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งว่าณเวลานี้ ไม่ต่ำกว่า50ทุกที่50คนน่ะจะขายนะผมสลับกันเลย เพราะว่าขยะในครัวเรือนนี่ไม่จะยั่งทุกเดือนที่น่ะ บางที่ ยั่งอยู่ตรงด้านจริงนี่เรา รวมไปก่อน 2 เดือนหน3 เดือนหนก็ไม่เป็นไรนะครับคนนุ่ม